จากสภาพปัญหาหนี้นอกระบบที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ถูกทวงหนี้ โดยใช้ความรุนแรง จึงได้จัดตั้งศูนย์ป้องกันปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับหนี้นอกระบบ ตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2563 เพื่อเร่งรัด การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ให้มีประสิทธิภาพ โดยมีสายด่วน 1599 เป็นหมายเลขรับแจ้งเหตุ ได้กำหนดแผนการปฏิบัติตั้งแต่สำรวจข้อมูลในพื้นที่เพื่อค้นหาเป้าหมาย และสั่งการให้กองบัญชาการตำรวจนครบาล ตำรวจภูธร 1-9 ทำการเอ็กซเรย์พื้นที่ และส่งข้อมูล ขึ้นบัญชีผู้ประกอบการหนี้นอกระบบทั้งหมด นำมาจัดกลุ่มผู้ประกอบการในระดับ SML เพื่อพิจารณาดำเนินการ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการ ที่มีพฤติการใช้ความรุนแรง ในการทวงหนี้ นอกจากนั้นยังบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ในห่วงที่ผ่านมา มีผลการจับกุมผู้กระทำความผิด เกี่ยวกับหนี้นอกระบบ ตั้งแต่ 1 ตุลา 2566 ถึงปัจจุบัน จำนวน 134 รายครับ ยึดรถยนต์ของกลาง 22 คัน รถจักรยานยนต์ 19 คัน รวมมูลค่าของกลาง 8 ล้านบาทเศษ มีการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบรายใหญ่ เช่น จับกุมเครือข่ายรับจำนำรถยนต์พื้นที่จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2566 จับกุมเครือข่ายรับจำนำรถยนต์พื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 จับกุมแก๊งปล่อยเงินกู้ทวงหนี้โหด พื้นที่ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมที่จะทำงานอย่างบูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทย รวมถึงหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการไกล่เกลี่ยหนี้ การลงข้อมูลในระบบข้อมูลกลาง เพื่อให้การติดตามผลไปอย่างโปร่งใส และหากมีการตั้งเป้า KPI ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวไป ก็จะดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบที่ตั้งไว้ เพื่อให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตามนโยบายรัฐบาลครับ